Foru นิยายเสียงสถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy มหานวดารา นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ สามสิบห้า หมาลอบกัด สถานที่ ค่ายฝ่ายกบฏ ในป่านอกเมืองเมโทรโพลิส ก่อนรุ่งสาง ศึกชิงเมืองหลวงระลอกใหม่กำลังจะระเบิดขึ้น กองกำลังปลดแอกชาวอังคารมารวมพลกันพร้อมเพรียงที่นี่ เพื่อรอสัญญาณบุกเข้าเมืองพร้อมกัน ขณะที่พวกพลทหารช่วยกันตรวจเช็คความพร้อมของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ค่อนข้างจำกัด พวกแม่ทัพนายกองก็เข้าไปประชุมเครียดกันอยู่ในเต็นท์ที่ใช้เป็นกองบัญชาการชั่วคราว ลีเดียที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลกำลังใส่ร้ายป้ายสีทีโอต่อหน้าทุกคนในที่ประชุม การตายของแกนนำและทุกคนบนเกาะถูกบิดเบือนหน้าตาเฉย นางหนอนบ่อนไส้ยัดเยียดความผิดทั้งหมดให้ทีโอเป็นแพะรับบาปไป โดยมีพวกเงาดำที่ตามมาส่งและคอยคุมเชิงอยู่ข้างๆ ช่วยเป็นพยานยืนยัน เป็นไปไม่ได้ ท่านทีโอไม่ใช่คนแบบนั้น นายทัพคนหนึ่งซึ่งเคารพนับถือทีโอมาก ลุกขึ้นมาทักท้วง เป็นไปไม่ได้บ้าอะไรล่ะ แหกตาดูแผลบนตัวข้าสิ เป็นฝีมือมันทั้งนั้น ดีที่พวกเงาดำยื่นมือช่วยเหลือ ข้าถึงรอดชีวิตมาเปิดโปงความชั่วของมันได้ ลิเดียตวาดแวด ถลกผ้าพันแผลบนแขนขาเนื้อตัวที่ถูกสะเก็ดระเบิดให้ดู แล้วอวยไอ้หน้าบากกับลูกน้องที่ต่างก็แผลเต็มตัว พันผ้าเป็นมัมมี่กันทั่วหน้า ข้าไม่เข้าใจ เขาจะฆ่าท่านกับพวกแกนนำไปเพื่ออะไร นายทัพอีกคนตั้งข้อสงสัยขึ้นมา ก็เพราะพวกข้าไปรู้ความลับของมันเข้านะสิ ก็เลยจะฆ่าปิดปาก ลิเดียเตรียมคำพูดไว้แล้วสวนทันควัน ความลับอะไร ทุกคนที่ฟังอยู่ถามเป็นเสียงเดียวกัน พวกจักรวรรดิจะยกตำแหน่งข้าหลวงใหญ่ให้มัน พร้อมกับบำเหน็จรางวัลมูลค่ามหาศาล มันก็เลยวางแผนหักหลังพวกเราทุกคน ให้ชาวอังคารกลับไปเป็นขี้ข้าจักรวรรดิเหมือนเดิม นางนกตอบปั้นน้ำเป็นตัวอย่างคล่องแคล่ว พวกแม่ทัพนายกองหลงเชื่อว่าเป็นความจริง ต่างโกรธแค้นทีโอ ส่งเสียงก่นด่ากันละงม เลวมาก พอเห็นท่าไม่ดีก็จะถีบหัวส่ง คิดจะไปเสวยสุขคนเดียวละสิ หัวหน้าระยำแบบนี้จะนับถือมันไปทำไม ใช่ นกสองหัวอย่างมันต้องตายสถานเดียว ถ้าเจอมันเมื่อไหร่ จงฆ่ามันทันที อย่าไปฟังคำแก้ตัวของมันเป็นอันขาด ลีเดียได้ทีรีบเหยียบซ้ำ แล้วแอบอมยิ้มกับไอ้หน้าบาป โทษของคนทรยศคือตายสถานเดียว เราต้องฆ่ามัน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  พวกหัวร้อนถูกกระตุ้นจนคลุ้มคลั่ง ทุกคนตะโกนประกาศเจตนารมณ์ออกมาพร้อมกันเสียงดังเซ็งแซ่ ไอ้หน้าบากซ่อนยิ้มไว้ในหน้า รีบฉวยโอกาสสำคัญออกมากล่าวเกลี้ยกล่อมพวกแม่ทัพนายกองฝ่ายกบฏ แต่มังกรจะไร้หัวไม่ได้ กองทัพต้องมีผู้นำ ลีเดียเป็นแกนนำคนเดียวที่รอดชีวิต ตำแหน่งผู้นำคงไม่มีใครเหมาะสมไปกว่านางแล้ว ทุกคนว่าจริงไหม ถูกต้องที่สุด ลิเดียคือผู้นำคนใหม่ของเรา ลิเดีย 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 ทุกคนในที่นั้นล้วนตกหลุมพราง จึงส่งเสียงสนับสนุนนางนกต่อกันทั่วหน้า ลิเดียรีบตอบรับทันที ไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดมือ ข้าขอน้อมรับด้วยความยินดี ถ้าทุกคนเชื่อฟังข้า ข้ารับรองว่าความฝันของทุกคนจะต้องเป็นจริงอย่างแน่นอนฮ่าฮ่าหล่อนพูดพลางหัวเราะพลาง หน้าแดงก่ำด้วยความดีใจ ฝันสยองน่ะสิ อีไส้ศึก เจ้านี่มันไร้ยางอายจริงๆ ทีโอตะโกนสวนขึ้นมา แล้วก้าวเข้าไปในเต็นท์พร้อมกับอเล็กซี ทีโอ ทุกคนในเต็นท์ตกตะลึงร้องออกมาพร้อมกัน ใช่ข้าเอง ทีโอกล่าวกับทุกคน ก่อนจะเข้าไปเอาเรื่องกับพวกคนร้าย ลิเดียกับพวกเงาดำไม่รอให้ทีโอมีโอกาสเปิดโปงความชั่วของพวกมัน ทุกคนชักอาวุธออกมายิงใส่ทีโอกับอเล็กซีทันที อเล็กซีใช้ดาบปัดป้องสะท้อนกระสุนกลับไปถูกพวกคนยิงล้มคว่ำไปตามๆกัน แม่ทัพนายกองฝ่ายกบฏที่อยู่ในเหตุการณ์ แทนที่จะห้ามปรามและสืบสาวราวเรื่องจากปากทีโอให้แน่ชัดก่อน กลับชักอาวุธออกมาช่วยคนชั่วฆ่านายเก่าตัวเองอย่างโง่เง่าไร้สติสุดๆ เล่นเอาทีโอกับอเล็กซีต้องถอยกรูด เพราะไม่อยากเห็นฆ่าผู้บริสุทธิ์ ทีโอพยายามตะโกนบอกความจริง แต่ไม่มีใครฟังเขาเลย ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาจะฆ่าเขาให้ได้ อเล็กซีเห็นท่าไม่ดี รีบเอียงหน้าบอกข้างหูหัวหน้ากบฏผู้ตกอับ เพ่นททีโอ พวกเขาไม่ฟังคุณหรอก เขาพูดพลางควงดาบเป็นโล่กันกระสุนให้ทีโอกับตัวเอง ไม่ ข้าต้องฆ่านางแพทย์สยานี่ให้ได้ มันทำข้าเจ็บแสบนัก ทีโอไม่สนใจความเป็นความตายใช้ปืนยิงใส่เป้าหมายที่กล่าวแบบไม่นับ แต่พวกเงาดำทุกคนเป็นนักฆ่า ฝีมือไม่ใช่ธรรมดา ทีโอเลยโดนลิเดียยิงสวนจนล้มคว่ำ เลือดสดสดไหลนองท่วมตัว อเล็กซีพยายามคุ้มกันหากกระสุนจากทุกทิศทางให้ทีโออย่างสุดความสามารถ แต่ก็พลาดจนได้ เขารีบประคองคนเจ็บขึ้นมา แล้วสู้พลางถอยพลางเพื่อหาทางหลบหนี ภายในยานออร่าที่เฝ้าสังเกตการอยู่เหนือชั้นบรรยากาศขึ้นไป ทีโอถูกยิงแล้วออร่า รีบบีมพวกเขาขึ้นมาเร็วๆ คาเทอริน่าร้องโวยวาย จ้องเหตุการณ์คับขันของทีโอกับอเล็กซีในจอภาพตาไม่กระพริบ ออร่ารับคำ แต่ไม่ได้ปฏิบัติตาม เพราะถูกศัตรูลอบยิงด้วยปืนใหญ่ไอออนอย่างจัง กระสุนไอออนทะลุเกราะเข้ามาช็อตวงจรของออร่าจนทุกระบบ error เป็นอัมพาตไปชั่วขณะ พอหมาลอบกัดเผยตัวออกมา คาเทอริน่ากับออร่าก็ต้องตกตะลึง เพราะมันคือกองยานรบฟีบัส ที่มีจำนวนมากมายเหลือคณะนับราวกับฝูงตั๊กแตนอพยพก็มิปาน ออร่าเป็นไงบ้าง ออร่า พูดกับข้าสิ ศัตรูเข้ามาใกล้แล้วนะ ออร่า ออร่า คาเทอริน่าเห็นออร่าเงียบไปก็ชักใจเขาไม่ดี ข้ายังพอทนไหว แต่อาวุธมันร้ายกาจมาก ขืนอยู่ต่อเราเละแน่ ออร่าที่เพิ่งฟื้นตัวกลับมา รีบโกยอ้าวออกจากดงตีนด้วยความเร็วสูง ยานแสนรู้บินซิกแซกหลบหลีกหากระสุนที่ยิงมาจากทุกทิศทาง เพื่อหาช่องว่างหนีเอาตัวรอดออกจากวงล้อมข้าศึก แต่ไม่ว่าจะหนีไปทางไหน ก็เจอแต่พวกศัตรูเต็มไปหมด สร้างความหนักใจและคนสงสัยให้คาเทอริน่าอย่างเหลือล้น ทำไมพวกฟรีบัสยกโขยงมาเยอะแยะขนาดนี้ พวกมันมาทำอะไรกันที่นี่ เป้าหมายของมันคือดาวอังคารแน่ๆ ออร่าสรุปสั้นๆ แล้วยิงยานที่ขวางหน้าสองลำ ก่อนหลบฉาก กลับลงไปที่ค่ายกบฏบนดาวอังคาร พอเห็นอเล็กซีกับทีโอถูกศัตรูปิดล้อมอยู่กลางค่าย ยานแสนรู้ก็รีบบีมพวกเขากลับยาน แล้วยิงสั่งสอนพวกคนร้ายด้วยปืนใหญ่ไปหนึ่งชุด ก่อนจะพาทุกคนบินหนีไป ทีโอถูกยิงที่ชายโครงกับต้นขาอาการสาหัสไม่เบา อเล็กซีรีบพาไปนั่ง แล้วยกมืออัง เหนือบาดแผลคนเจ็บ ใช้พลังที่ฝึกฝนมารักษาพยาบาลให้ คาเทอริน่าที่เฝ้าดูอยู่อย่างใกล้ชิดยิ้มออกมาได้ เมื่อเห็นบาดแผลบนร่างโชกเลือดของทีโอค่อยๆสมานตัวและจางหายไปในที่สุด เจสัน เจ้าเก่งสุดๆไปเลย ข้าภูมิใจในตัวเจ้าจริงๆ คาเทอริน่ากระดีกระดา คุณก็พูดเกินไป เคนชิหนุ่มออกตัวเขินๆ ขอบใจเจ้ามากน้องข้า ถ้าไม่ได้เจ้าช่วยข้าคงตายไปแล้ว ทีโอหันไปขอบคุณคนช่วยชีวิต อเล็กซี่ส่ายหน้าไม่กล้ารับ น่าเสียดายที่เรามาช้าเกินไป ตอนนี้ทุกอย่างเข้าทางพวกฟรีบัสหมดแล้ว คุณคิดจะทำยังไงต่อไป เขากล่าวเป็นงานเป็นการ พลางปาดเหงื่อที่ผุดเต็มหน้าผากตัวเอง ทีโอไม่ทันตอบคำถาม คาเทอริน่าก็โพล่งขึ้นมา จะทำอะไรก็รีบทำนะ กองยานฟีบัส บุกมาถึงที่นี่แล้ว ข้ากับออร่าเห็นพวกมันกำลังรวมพลอยู่บนอวกาศ อเล็กซีกับทีโอสะดุ้งเฮือกหันมองหน้ากันเลิ่กลั่ก บรรลัยแล้ว เราต้องรีบไปเตือนแม่ทัพจักรวรรดิที่เมโทรโพลิส ไม่งั้นดาวอังคารเสร็จพวกฟรีบัสแน่ อเล็กซีกระสับกระส่าย เจ้ากล่าวถูกต้องแล้ว รีบไปกันเถอะ เดี๋ยวจะไม่ทันการ ทีโอแทนที่จะคัดค้านกลับเห็นด้วย เพราะรู้สำนึกแล้วว่าศัตรูตัวจริงของชาวอังคารคือใคร ออร่าบินย้อนกลับไปเมโทรโพลิสทันที พอไปถึงก็เห็นกองทัพกบฏกำลังเคลื่อนพลเข้าโจมตีกองทัพจักรวรรดิที่เฝ้ารักษาเมืองอยู่ ต่างฝ่ายต่างสาดอาวุธทุกชนิดใส่กันไม่ยั้ง เกิดการฆ่าฟันกันชุลมุนวุ่นวาย ยานแสนรู้บินข้ามสมรภูมิหนองเลือด ที่ปะทุอยู่รอบตัวเมือง ตรงไปที่อาคารทำเนียบรัฐบาลซึ่งเป็นจุดหมายปลายทาง ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ